สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ หรือพวกเพื่อนๆช่างนะครับโซล่าเซลล์นะครับ คนที่ปลูกผัก ไฮโดรโปนิกนะครับ ปลูกแล้วก็เพื่อนที่เลี้ยงกุ้งนะฮะเลี้ยงปลานะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องปั๊มแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆมีหลายคนนะครับ ก็ชอบปั๊มตัวนี้นะครับ เมืองไทยก็มีขายนะครับ หลายคนก็ชอบซื้อที่เว็บนี้นะครับ เว็บนี้นะครับใครจะซื้อเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างกดซื้อได้เลยนะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับอบอกข้อดีข้อเสียก่อนนะครับ ปั๊มตัวนี้ก็ราคาก็ใกล้เคียงเมืองไทยนะ ถ้าท่านซื้อเมืองไทยก็จะได้เร็วของเร็วกว่านะครับ แต่ถ้าใครรอได้เช่นบ้านอยู่บน ต่างจังหวัดนะอยู่ในที่ห่างไกลอย่างเงี้ยครับ ไหนๆก็ไม่ได้เข้าเมืองมาแล้ว ท่านก็สามารถใช้บริการเนี่ยฮะฟรีชิปปิ้งจากเมืองจีนมาถึงบ้านท่านเลยก็ได้ครับ ปั๊มตัวนี้นะครับก็ ข้อดีของเขาก็คือมันก็ตามเรื่องของแอมป์นะครับ มันกินแอมป์สูงครับ ตัวนี้สามแอมป์นะครับ ก็ได้น้ำเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ เช่น คุณจะต้องไปหาสายนะครับ ซึ่ง สายนะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นสายเครื่องซักผ้าจำได้ไหมครับ แบบนี้ อาจจะหายุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มาปิดตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะไม่ให้ยุ่งยากนะครับ ผมจะแนะนำเป็นปั๊มตัวนี้นะครับ ซึ่งผม ใช้กับผักของผมกุ้งของผมนะครับ เพราะอะไรครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นท่อตัวนี้ไหมทางขึ้นตรงนี้ มันใช้กับ ท่อ อที่เรารดน้ำต้นไม้ทั่วไปครับ ครึ่งนิ้วนะครับสี่หุ่นทั่วไปนะครับ ก็ง่ายดายเลยครับ เวลาต่อนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นใครซื้อปั๊มตัว ไอ้สีแดงตัวนี้มานะครับ ก็ ติดตั้งยากนิดนึงนะครับ ทีนี้ ถ้าหลายๆคนนะครับ จะใช้กับกุ้งกับผักนะครับ ในการตั้งเวลา ยี่สิบ วิใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะดูแอมป์นะครับ ยี่สิบ วิมันได้เปรียบนะครับ เห็นไหมฮะ ยี่สิบ วิ แล้วก็ เปิด เปิด ยี่สิบ วินะครับ ปิด สามสิบ นาทีครับ เพื่อนๆเพื่อนดูแอมป์นะครับ อันนี้มาดูแอมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นแอมป์ไหมฮะ แอมป์ สี่แอมป์นะครับ นั่นก็หมายความว่า ท่านใช้กับปั๊มตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าท่านนะครับ ซื้อกับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ หกสิบ นาทีนะครับ ปิดครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ เห็นอะไรไหมครับ มัน สอง แอมป์นะครับ เพื่อนๆงั้นใช้ท่านใช้กับปั๊มตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่ครับผมถึงพยายามเชียร์ตัวนี้ว่า ตัวนี้มันแค่ หนึ่งจุดสอง แอมป์เข้าใจไหมครับ มันส่งน้ำสูงถึง ห้า เมตร เห็นไหมฮะ นี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ใช้ปั๊มที่ผมแนะนำคือตัวนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นซื้อมาแล้วท่านก็ตั้งเวลาไม่ได้นะครับ มันก็ลำบากใช่ไหมครับ ไปดูกันอีกทีนะครับ สอง แอมป์นะครับ มันรับแค่ สอง แอมป์นะ แต่ปั๊มท่าน สาม แอมป์มันเกินใช่ไหมครับ อ่า นี่แหละครับ เหตุผลครับ อืม นะครับ ส่วนในเรื่องของอะแดปเตอร์นะครับ ต่อกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูดูของผม ที่ตัวที่แนะนำก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นปั๊มที่ใช้ดีเพราะอะไรนะครับกินไฟผมว่ากำลังดีเลยล่ะนะครับ มันสิบห้าวัตต์นะครับ มันจะไม่ใช่สามสิบสองวัตต์เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับโอ้มันกินไฟเยอะมากๆนะครับ ท่านสามารถมา ใส่ปั๊มตัวนี้สองตัวก็ยังได้เลยนะถ้าท่านใช้กับยี่สิบวินะฮะไหนมาดูกันนิดนึง โอ้มันเยอะมากนะฮะสี่ สี่แอมป์นะครับท่านสามารถใช้ได้กี่ตัวครับสามตัวถูกไหมฮะ เพราะหนึ่งตัวเนี่ยปั๊มที่ผมแนะนำไปเนี่ยมัน หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับเท่ากับว่า สามจุดหก เองใช่ไหมครับอืม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับไหนๆก็ซื้อตัวนี้มาแล้วสมมตินะท่านก็ต้องซื้อตัวยี่สิบวิครับ ท่านไม่สามารถใช้กับตัวหนึ่งชั่วโมงได้นะครับเพราะหนึ่งชั่วโมงมันได้แค่สองแอมป์ครับ ตรงนี้เขาจะเขียนสามแอมป์ยังไงก็ช่างเขานะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยคนเขียนเนี่ยพนักงานจัดส่งอาจจะเขียนไม่ถูกให้เราดูที่เว็บเป็นหลักนะครับตัวนี้เป็นสเปคหลักๆเลยนะครับ อืมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เลือกให้ตรงกับ ผักของท่านนะครับและอุปกรณ์ที่ท่านมีนะครับ อย่าให้เกินสองแอมป์นะครับถ้าเอาหนึ่งชั่วโมงนะครับสรุปนะครับ ถ้าเป็นยี่สิบวิท่านสามารถเอาสี่แอมป์ได้เลยนะครับ และถ้าให้ดีนะครับผมให้แนะนำปั๊มตัวนี้นะครับผมมีพร้อมนะครับพร้อมส่งนะครับไม่ต้องรอเป็นเดือนนะครับ ผมเข้าใจถึงหลายคนนะครับไม่ชอบการรอนะครับการรอคอยนั้นมันเหนื่อยมันนานนะครับเสียเวลาผมก็เลยสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจนะครับตัวนี้ไม่ต้องฝากสั่งนะครับสามารถแจ้งผมได้เลยนะครับ ผมสามารถส่ง ลงทะเบียนให้ท่านนะครับถึงบ้านได้เลยครับ โอเคครับเรื่องปั๊มนะแล้วก็เรื่องตัวตั้งเวลาผ่านไปนะครับต่อไปจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวอะแดปเตอร์นะครับเพื่อนๆอะแดปเตอร์นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็ ต้องสัมพันธ์กับ ปั๊มที่เราใช้นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ แอมป์ หนึ่งจุดสอง ใช่ไหมครับ งั้นอะแดปเตอร์ท่านนะครับจะต้อง หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับใช่ไหมฮะ อะแดปเตอร์ต้องใหญ่กว่านะครับ ไม่งั้นมันไหม้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็มีพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆซื้อกับผมเนี่ยเป็นชุดได้เลยนะครับใครที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับ กุ้งกำแดงนะครับสามารถสั่งซื้ออะแดปเตอร์กับปั๊มคู่กันได้เลยนะครับ อ่านะครับและก็เช่นเดียวกันครับตัวนี้ผมก็มีพร้อมนะครับ สามารถเสียบได้เลยครับแล้วก็ตั้งเวลาไปต่างจังหวัดมันก็ทำงานของมันไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาคอยเปิดปิดนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้อันนี้สำหรับแฟนๆที่ติดตามทาง YouTube ที่แบบว่าไม่ต้องการโซล่านะครับหลายๆคนถามมาว่าต่อไฟบ้านได้ไหมนี่นะครับ ก็ผมจะมีปั๊มในหลายรูปแบบนะครับ เป็นผู้ซื้อเองอาจซื้อผิดนะครับมาถามผมก่อนได้นะครับเนี่ยบางคนซื้อหนึ่งแอมป์ใช่ไหมอ่าเนี่ยตัวอย่างนะ ท่านซื้อหนึ่งแอมป์นะแอมป์มันน้อยแล้วท่านไปต่อกับ หนึ่งจุดสอง แอมป์อะไรจะเกิดขึ้นที่บอกไปนะครับมันจะไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ผมจะไม่ใช้นะเพราะมันหนึ่งแอมป์นะครับ ผมจะใช้ตัวนะครับ ไอ้สองแอมป์นี้ก็เยอะเกินไปนะราคาก็จะแพงเกินไป ผมใช้ตัวนี้นะครับเพื่อน หนึ่งจุดห้า แอมป์ครับ ถ้าเพื่อนจะต้องการใช้กับตัวนี้นะครับใครไปซื้อตัวนี้มาแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ไปหาสามแอมป์นะครับซึ่งผมไม่มีนะครับสามแอมป์ ท่านต้องหาเองนะครับหาสามแอมป์ นะครับ แต่ว่า หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับใช้กับตัวนี้ผมเรียบร้อยนะครับ โอเคครับก็นี่ฮะเหตุผลที่มาอธิบายในเรื่องข้อดีข้อเสียของปั๊มแต่ละอย่างนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับถูกกว่านะครับและสามารถใส่สองตัวได้นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับและมันต่อ น้ำได้ดีนะครับต่อท่อนะครับท่อน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็นะครับ หนึ่งชั่วโมงได้แปดร้อยสี่สิบลิตรก็ไม่เร็วนะครับ แล้วก็ความสูงใช้ได้ห้าเมตรนะครับใช้ได้เลยนะครับ สายไฟที่ให้มาก็ แข็งแรงดีนะครับอันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ครับ อันนี้สำหรับเรื่องปั๊มนะครับเรื่องของ timer นะครับแล้วก็เรื่องของอะแดปเตอร์นะครับจบไปนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ